สมัยก่อนเราอยู่กันในชุมชนเนี่ยเรามีทรัพยากร
ศาสตราจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นักวิชาการอิสระและคณะกรรมการปฏิรูปประเทศสนับสนุนแนวทางการต่อสู้และเรียกร้องของชาวบ้านในนามสมัชชาคนจนที่เรียกร้องให้รัฐบาลเปิดประตูเขื่อนปากมูลทั้งหมดหลังจากเห็นว่าเขื่อนปากมูลไม่มีประโยชน์อะไรเลยตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีแต่เขื่อนแห่งนี้กลับสร้างความเดือดร้อนและคุกคามวิถีชีวิตของชาวบ้านในหลายอำเภอของจังหวัดอุบลราชธานีที่ต้องใช้ทรัพยากรร่วมกัน และแม้ว่ารัฐบาลจะยอมรับข้อเรียกร้องของชาวบ้านก็ไม่ได้หมายความเพียงว่าสมัชชาคนจนหรือชาวบ้านจะได้รับชัยชนะ แต่หมายถึงว่าชาวบ้านมีส่วนกำหนดชะตากรรมตัวเองได้มากขึ้น
ดั้งเดิม
ผมคิดว่าเราอย่ามองที่ชัยชนะแต่เพียงอย่างเดียว
คือไม่ได้องค์ความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อม
ถามว่าประสบการณ์อันนี้เนี่ยมันทำให้ชาวบ้านเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ความเสียหายจริงทางด้านสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เเข้ามาสามารถกำหนดชะตากรรมตัวเองได้มากขึ้นไหมผมว่ามากขึ้น
เขาไม่ได้นำมาคิด เขาคิดแต่เรื่องความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเท่านั้น
นะ ในที่สุดแล้วเนี่ยเขื่อนปากมูลก็ถูกสร้างขึ้นในที่สุดเขื่อนปากมูลก็
และที่ผ่านมานั้นเนี่ย เราก็มีการนำเอาระบบที่เราเรียกว่าระบบการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือระบบการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมมาตั้งแต่ปีสองห้าสองสี่มาใช้ในประเทศไทย
ก็ยังไม่ได้มีการเปิดประตูระบายน้ำตลอดปีหรือแปดเดือนอย่างที่ชาวบ้านเรียกร้องนะฮะ แต่ว่าผมคิดว่าคนที่เข้ามาร่วมในสมัชชาคนจนเนี่ย
ซึ่งก็ได้ลอกเลียนแบบมาจากสหรัฐอเมริกา
ไม่มีวันจะกลับไปจ๋องๆเหมือนเก่าได้อีกแล้ว เขากลายเป็นคนใหม่แล้ว
นะฮะแล้วมันก็มีการกำหนดประเภทและขนาดของโครงการ
นะคนใหม่ซึ่งพร้อมจะลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิของตนเอง
ที่จะต้องทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ปกป้อง สิ่งที่มันเป็น
นะเริ่มแรกทีเดียวก็มีแค่สิบประเภทแต่ตอนหลังในหลังจากปี
สมบัติของเขา นะโดยโดยชอบธรรมเนี่ยด้วยตนเอง
สองห้าสามห้า
นะ
มีการปรับพรบสิ่งแวดล้อมใหม่เนี่ย
แค่นี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความก้าวหน้า
ก็ได้มีการขยายประเภทและขนาดโครงการออกไปเป็นยี่สิบสองโครงการ
ในด้านประชาธิปไตยของไทยเนี่ยมากมายมหาศาลแล้ว
เป็นแต่แนวคิด
โอ้ผมคิดว่ามันหลายอย่างในการที่จะทำให้เกิดขึ้นเนี่ยเช่นอย่างประการแรกสุดเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมัชชาคนจนหรือประชาชนเนี่ย
ถามว่าในระยะสามห้า
ก็จะต้อง
ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนชั้นกลางในกรุงเทพเนี่ยเริ่มยอมรับการเคลื่อนไหวของชาวบ้าน
ผลักดัน ผลักดันให้ ทางราชการ คิดถึงเรื่องนี้
บ้างหรือเปล่าผมว่า
ให้มากขึ้นนะครับคิดถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมเนี่ย
เริ่มยอมรับมากขึ้นนะ เริ่มยอมรับมากขึ้นคือคนกรุงเทพเนี่ยคนเห็นแก่ตัวนะ
ซึ่งการมีส่วนร่วมมีหลายรูปแบบด้วยกัน
รถติดหน่อยกูก็ไม่ยอมแล้ว
แต่บาง
นะแต่ตอนนี้ผมคิดว่า
บางแบบมันทำไปแล้วมันก็มีปัญหาอย่างเช่นประชาพิจารณ์เนี่ยมันก็ล่มมาหลายครั้งแล้ว
เริ่มจะมีขันติธรรมมากขึ้นทีละเล็กทีละน้อย อันนี้ก็ถือเป็นชัยชนะนะ
นะ
ขณะที่คำถามถึงแกนนำสมัชชาคนจนจำนวนหนึ่งซึ่งอาจท้อแท้และหวั่นไหวบ้างในบางช่วงจังหวะ ศาสตราจารย์นิธิเชื่อมั่นว่าคนกลุ่มนี้ไม่ถอยแน่นอน
ปากมูลนี่ก็เป็นตัวอย่างที่
ลองเนี่ยก็เป็นไปอย่างฉาบฉวยตื้น
ถามว่าเขาจะถอยไหมเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่ถอย ไม่ถอยในความหมายที่ว่าเมื่อเขาเปลี่ยนจากคนเดิมนะฮะ
การคิดกันอย่างไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ย องค์ความรู้ที่เกิดขึ้นมานั้นเนี่ย
มากลายเป็นคนใหม่แล้วเนี่ยเขาไม่รู้จะถอยไปไหนอะ
มันก็ไม่ทำให้ เกิดการตัดสินใจอย่างถูกต้อง
นะฮะเขาก็ยังเป็นแบบเก่าอยู่อย่างนี้หมายความว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เขาถูกละเมิดสิทธิเนี่ยเขาก็พร้อมจะสู้
นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเน้นต่อไปในอนาคตเนี่ยคือว่า ให้ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ
นักวิชาการคนจนและคณะกรรมการปฏิรูปประเทศมองอนาคตของสมัชชาคนจนกรณีเขื่อนปากมูลที่มีการต่อสู้เรียกร้อง เพื่อรักษาสิทธิการเข้าถึงทรัพยากรอย่างเป็นธรรมมานานถึงสองทศวรรษว่าแม้จะนึกภาพไม่ออกแต่อย่างน้อยที่สุดสังคมก็ได้เห็นชาวบ้านเป็นคนใหม่ที่กล้าจะพูดและทำในสิ่งที่ถูกต้องมากขึ้น
ขณะนั้น
โครงการต่าง
ผมผมเดาไม่ถูกหรอกแต่ผมว่าต้องมีอีกมากมายนะเพราะว่าทุนและรัฐเนี่ยลุกเข้ามา
ๆองค์ความรู้ที่มันมีอยู่เนี่ยนะครับมันก็มีอยู่สี่ประเภทด้วยกันนะครับที่เราจำเป็นจะต้อง
ลุกเข้ามาช่วงชิงทรัพยากรเขาเนี่ยแยะมากตลอดเวลา
เอ่
นะ
อศึกษา
คุณรู้ไหมในในระเบียบราชการเนี่ย
อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
มันมี
คือองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับ
ระเบียบ
ระบบธรรมชาติ
ที่จะลงโทษข้าราชการที่กระทำการที่เขาเรียกกระด้างกระเดื่อง
นิเวศธรรมชาติ นะระบบธรรมชาติของน้ำและลมนะฮะ
นะ
ซึ่งส่วนหนึ่งนั้น
เพราะอะไรเขาถึงถึงกลัวเรื่องนี้
องค์ความรู้เหล่านี้ก็มีอยู่ในภูมิปัญญาท้องถิ่นของแต่ละท้องที่
เพราะถ้าข้าราชการคนหนึ่งกระด้างกระเดื่องได้คนอื่นๆเนี่ยมันก็จะ
นะแต่บางครั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นนั้นก็ไม่ได้มีการรวบรวมไว้
เรียนรู้ว่าการต่อสู้กับอำนาจที่ไม่เป็นธรรมของเจ้านายเนี่ยคุณทำได้
นะ องค์ความรู้ ส่วนหนึ่งก็อยู่ในความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์
ระบบราชการแบบนี้ก็จะอยู่ไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะงั้นวิธีจะปกป้องระบบราชการที่มันทรุดโทรมเต็มทนแล้วให้อยู่ได้ก็คือว่าอย่ากระด้างกระเดื่อง
เป็นอาจารย์ซึ่ง เป็นศาสตร์ใหม่ที่เราเรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ ก็อยู่ในวิทยาศาสตร์สาขา
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าชาวบ้านเนี่ย
นะครับ
ที่สามารถพูดกับรัฐมนตรีนะโดยไม่ต้องเอามือมากุมข้างหน้าแบบนี้ได้เป็นครั้งแรกนะ
ซึ่งจากการที่เราไม่เข้าใจ เราก็มักจะไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกูไม่สามารถจะกุมได้อีกแล้วตลอดชีวิตนี้
ออกแบบโครงการ ธรรมชาติ
ข้าราชการก็เหมือนกัน
ตัวอย่างเขื่อนปากมูลเนี่ย
ถ้าคุณสามารถพูดสิ่งที่ถูกต้อง
เราก็ไปออกแบบโครงการ
ได้ต่อหน้าเจ้านายนะฮะ
ขั้น
อย่าง
เดินทางของปลา
อย่างตรงไปตรงมา คุณทำได้ครั้งเดียว
สร้างความอุดมสมบูรณ์สร้างรายได้แก่ประชาชนที่ลงมา
คุณเกิดคนใหม่ขึ้นมาแล้ว คุณจะไม่สามารถกลับไปเป็นคนจ๋องๆอย่างเก่าได้อีก
ปลาก็ไม่สามารถจะขึ้นมาได้สร้างมาแล้วไปมาแล้ว
ผมว่านี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยก็จริงๆเราต่อสู้บนเวทีสังคมนะ
ก็ขึ้นอาโลไป นอก นะฮะก็ปรากฏว่าในในงานการวิเคราะห์ของสิ่งแวดล้อม
คือ ไม่ว่าสมัชชาคนจนว่า
ที่ ในฉบับแรกๆที่ทำมาโดยที่ปรึกษานั้นเนี่ย
ไม่ใช่ต่อสู้ กับรัฐบาลไทยไม่ใช่นะ
มองว่าระบบนิเวศธรรมชาติไม่มีคุณค่าอะไร
แต่ต่อสู้
ระบบทะเล
เพื่อจะได้ชัยชนะจากหรือได้ความเห็นชอบจากสังคมไทย
ประชาชนเนี่ย ทำมาหากินกับทะเลนับเป็นหลายพันครอบครัว จะต้องเดือดร้อน
ซึ่งอันนี้แหละที่ผมคิดว่ามันเป็นประชาธิปไตยยิ่งกว่าการ
ด้วยผลกระทบที่ตาม มา ก็รวมตัวกันต่อต้าน
การเลือกตั้งไง
ผมว่าบ้านเรามันแย่ที่สุดคือมีผู้นำโง่ ขนาดนั้น พวกเราสิมันลำบาก ปากมูลนี่ก็เป็นตัวอย่างที่